ตัวนี้เรามาเสนอเป็นรกแมวเนาะคุณผู้ชมนี่เป็นแมวลายเสือนะฮะคุณผู้ชม ซึ่งเป็นรกที่หายากนะเป็นความเชื่อของคนโบราณมานะคุณผู้ชม นี่ครับหายากมากเลยเดี๋ยวเราจะมาเสี่ยงดูนะฮะว่างวดพรุ่งนี้จะออกเลขอะไรนะ ตัวนี้จะเป็นธูปใบ้หวยนะเป็นของท้าวเวสสุวรรณนั่นเอง นะครับผมนี่ประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมจะเขย่านะ แล้วก็หยิบมาประมาณ1อันนะฮะ ได้ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาจุดกันเลย คุณผู้ชมเป็นเลขเรียงนะฮะเดี๋ยวเราจะจุดอีกรอบหนึ่งนะคุณผู้ชม ให้ได้เป็น6ตัวไปเลยนะฮะแต่เลขเรียงนี้ไม่แน่ อาจจะไม่ถูกก็ได้นะครับหรืออาจจะถูกนะ ได้เลขนี้ ฝั่งขวามือนะออกแล้วคุณผู้ชมตัวหนึ่ง คือเลข6นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูอีก2ตัวเลขนะว่าจะออกอะไรนะและคุณผู้ชมก็เอาไปเลือกเอาเนาะคุณผู้ชมเอาไปสุ่มลองซื้อดูนะฮะ งวดนี้นะครับผม ก็จะมีที่ผมเจอมากับต้นตะเคียนนะผมลืมลงคลิปที่เราลงไปเมื่อกี้นะจะได้67นะคุณผู้ชม46นะคุณผู้ชม20นะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเคคุณผู้ชมนี่เลขเด่นชัดเลยนะคุณผู้ชม ได้672นะคุณผู้ชมออกแน่นอนเลยคุณผู้ชม67นะฮะหรือ7227นะฮะ ประมาณนี้ลองเอาไปเสี่ยงโชคดูนะครับผม ขอให้ถูกรางวัลลอตเตอรี่นะคุณผู้ชมหรือขอให้ปังขอให้เฮงนะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมและกดติดตามครับสวัสดีครับ